สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูล่างอีกสูตร แบบ บวกลบกัน ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ลุกกันเลยลุกกันเลย ล่างสาม เอาสาม สามสูตรนี่แหละ มันใกล้จะหมดเวลาแล้ว ประจำวันที่สิบหกทับหกทับหกเจ็ด เราจะมาย้อนดูก็คือ เก้าแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เราจะใช้ นี้นะคะบวกกันก็คือหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ด เจ็ดและแปดเก้าศูนย์ เท่ากับศูนย์ ลบไปหนึ่งแต้ม เพิ่มไปหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เราจะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้แปดชุดตรง เราบวกแล้วเราได้ไปที่ศูนย์กับหนึ่งหลักสิบ อีกสูตรนะ จับคู่กันเลยก็คือ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะคะศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เลขออกไปที่ ตัวกลับ <laughs> ตัวกลับนะคะศูนย์หกศูนย์หก จะเป็นศูนย์หกหกศูนย์ จับผิดแล้ว ต่อมาเลขที่ออกก็คือสอง ศูนย์ห้า หกเก้าศูนย์ ล่างไปที่หกศูนย์ แปดชุด หกเก้าหกหนึ่งบวกกันนะคะ ก็คือหก บวกเก้าบวกหกบวกศูนย์เท่ากับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกเก้าเป็น หนึ่ง ลดแต้มไปอีกหนึ่ง ให้มันครบสิบตัวเลย ถ้าสิบตัวนี้ไม่มีพลาด เพราะมันครบอยู่แล้วเนาะ เลขหนึ่งถึงสิบแล้วเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมแหละ หลักเก่านี่แหละ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด ส่วนมากมันจะออกมุมนี้กับตัวนี้นะ อืม เลขมันง่ายเกินไป <laughs> แต่จะเข้าไม่เข้าไม่รู้นะคะ เข้าไม่เข้าเราไม่รู้นะคะ เราใช้แต้มนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ออกไปที่สี่สองนะคะ หนึ่งสอง แต่งวดนี้มันมีศูนย์กับหนึ่งเป็นหลักสิบดิ <laughs> ที่เราบวกลบกันนะ เลขที่ออกก็คือห้า สาม ศูนย์ ห้า เก้า สาม ล่างไปที่สี่สอง ตัวนี้เลย เหมือนเดิม ร้อยสิบหน่วยล่าง ร้อยสิบบน ร้อยบนสิบบน ก็คือห้า บวกเก้า บวกสี่ บวกสอง อันที่จริงนี้บวกกันจะได้มีสองตัวนี้ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าแล้วก็ศูนย์เหมือนเดิม เลขจะมาแต่ตัวเก่าวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันจะมาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอีกไหมเนี่ย โอ้เนาะ สามสี่ หกเจ็ด เอา จะมาตัวไหนเนี่ย หลักสิบเนี่ยตัวนี้ เป็นหลักสิบก็คือหนึ่งนะคะ มันจะหนึ่งอะไรอ่ะ มาที่ ศูนย์หนึ่ง สามสี่ หกเจ็ด ตัวนี้ก็หนึ่งสอง สี่ห้า เจ็ดแปด มันมาที่สี่สอง ตัวนี้มันมาที่ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง สามสี่ หกเจ็ด จะมาปล่อยเก่าไหมนี่ จับคู่กันลองดูนะคะ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ห้าไม่มีอะ ชอบห้าห้าไม่มี ห้าขาดในศูนย์ หนึ่งสาม เลขเราออกเลขหนึ่งสามแต่เลขไทยไม่รู้ ต้องสามหนึ่งอย่างเดียว เอาเป็นสามหนึ่งนะ เพราะว่าเลขไทยมันไม่ออกหนึ่งสามสักที สามหนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เอามาเป็นหลัก หน่วยเลย กลับด้วยนะคะ เพราะว่า อันที่จริงมันจะเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ระหว่างหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด มันจะมาตัวไหน แต่ตัวนี้เป็นชอบมันไปติดบนแล้ว จะมาบนหรือล่างยังไม่รู้ค่ะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ไปที่ศูนย์เจ็ดนะคะ เพราะว่าห้าไม่มา ศูนย์หกแล้วจะมาศูนย์เจ็ดอีกไหม ศูนย์สี่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่นี่ สามหาง ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์เจ็ด ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ แต่ศูนย์สี่นี่ชอบมากเลย ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ จะมาไหม จะมาให้เราเห็นไหม ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เป็นไปตามสูตรมันนะคะ <laughs> ผิดถูกไม่ว่ากัน เอาตามสูตร ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า